ผีเป้าตาบัว ในวันนั้น ฝนเริ่มตั้งเค้ามาแต่หัววัน แล้วฝนก็เริ่มลงเม็ดและกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ผมได้มาพักบ้านพ่อแม่ของแฟน ชนบทของภาคอีสาน ถึงต่างถิ่นไม่คุ้นเคยผู้คนและสถานที่ ผมก็เป็นคนบ้านนอกคุ้นเคยอยู่แล้ว ปรับตัวได้ไม่ยากสิ่งที่ผมชอบทำอย่างหนึ่งก็คือ อยากหาปักเบ็ด เวลามีฝนจะชอบออกไปหาจับกบ ส่วนแฟนเธอไม่ชอบฝนเอาเสียเลย ฝนตกทำให้ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว ไปไหนมาไหนก็ยาก อ๋อ ผมลืมบอกไป เธอเพิ่งคลอดลูก เราจึงเลือกกลับมาอยู่บ้านพ่อแม่ กลางวันผมขับรถรับจ้างในตัวอำเภอ กลับมาถึงบ้านก็เย็นย่ำ เห็นแฟนนอนหลับอยู่กับลูก ผมไม่คิดปลุก เห็นจะรีบผลักเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อออกทุ่ง จะไปไหนอ้าย ไม่กินข้าวเย็นก่อนหรอ ฉันเตรียมสำรับไว้แล้ว แฟนโงนเงย ตื่นขึ้นมาร้องถามขึ้น เดี๋ยวแตนห่อใส่ย่ามให้ด้วยละกัน ค่อยไปกินทีหลัง ต้องทำเวลา เดินกว่าจะถึงที่ปักเบ็ด อ้ายจะไปปักเบ็ดแถวไหน ตอนนี้ฝนจะตกแล้วนะ แถวแถวนาตาบัวนู่นเลย ไอ้ผาดมันบอกให้ไปหา รับรองปลาชุม เธอตาเหลือกกับคำพูดของผม สลัดความงัวเงียไปบีบทิ้ง อย่าไปแถวนั้นนะอ้ายมันอันตราย อ้ายผ่านแกคงเมาถึงได้บอกให้ไป มันมีอะไรกันแถวนั้น ผมเค้นเสียงไม่ให้หงุดหงิด เอาผ้าขาวม้าเขียนเอวกับเหน็บมีด สำรวจจนแน่ใจแล้วว่ามันกระชับพอ ต่อมาหันมาสำรวจหม้อแบตเตอรี่ ไฟฉายข้างหน้าผาก หูก็ฟังเธอพูดไป น้ำเสียงมีความกังวลใจ ก็ ก็เขาลือมาว่า พักนี้มีคนเจอผีเป้าที่นาตาบัว ใครไปก็โดนดีทุกราย อ้ายเพิ่งมาอยู่ที่นี่ไม่นาน เลยไม่รู้ ชาวบ้านพูด ไม่ใช่ว่าจะเรื่องจริงทั้งหมดนะ แล้วเราฟังหูไว้หูบ้างสิ แต่แต่ มันต้องมีส่วนเป็นจริงนะ คนเฒ่าคนแก่ก็พูดไว้ เมื่อก่อนที่นาตาบัวเจ้าที่เจ้าป่าเขาแรงเพราะอยู่ในป่าไม่ติดนาคนอื่นใครที่เคยไปจับจองทำเป็นที่ทำกินเป็นต้องโดนดีทุกรายจนมาถึงมือตาบัว แกเป็นคนที่ร่ำเรียนวิชาอาคมเลยทำประโยชน์จากที่ดินผืนนี้ได้ปีปีหนึ่งได้ข้าวดีมากชาวบ้านเขาก็สงสัยตาบัวเลี้ยงผีเป้าไว้เฝ้านา แตนพูดจบก็ถอนหายใจ อ้ายผ่านนะอ้ายผ่านได้มาบอกให้ไปปักเบตคอยดูนะถ้าเจอน่าจะเฉ่งด่าให้เป็นชุดๆเลย ผมอึ้งแต่ทำท่าเหมือนรู้อะไรดี พ่อถามจริงๆคำตอบคือฟังเข้ามาอีกทีตอบให้คลายสงสัยไม่ได้ ทำเอาลังเล ไม่ใช่เรื่องจะไปหรือไม่ไปดีแต่จะหาเรื่องไหนมาพูดบ่ายเบี่ยงให้เธอเบาใจ ก็ได้อ้ายจะไม่ไปปักเบ็ดที่นาตาบัว แต่คืนนี้คงไปไกลหน่อยปักเบ็ดใกล้บ้านอ้ายปักบ่อย ปลามารู้ทันไม่กินเบ็ดแล้วละ ต้องหาที่ไกลหน่อยเผื่อได้ดึกๆก็กลับ อย่าไปหาไกลนะอ้ายช่วงนี้ชาวบ้านเขาก็บอกก็เตือนกันเรื่องผีเป้า คนเลยไม่ออกไปไหนกันตอนกลางคืน มันช่างคำตอบที่ฟังดูไม่เข้าท่าเอาเสียเลยกลัวจนไม่เป็นอันทำมาหากิน เออเออ อ้ายจะไม่ไปไกลละกันจะหาปากเป็ดตามคลองแถวนี้แหละ แตนเอาลูกลงเป แล้วกูลีกูจอจัดสัมภาระลงย่ามให้กับผม เอา้า ได้แล้วห่อข้าวของอ้าย แล้วก็กลางค่ำกลางคืน ระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอกันบ้างนะอ้ายใช้เป็นห่วง รู้แล้วล่ะนะไปนะเดี๋ยวจะมืดค่ำซะก่อน จ้าอ้าย น้ำเสียงของแตนคล้ายจะน้อยใจ ผมต้องพยายามฝืนยิ้มให้ดูเหมือนไม่มีอะไร เพื่อที่เธอจะได้สบายใจ ผมเอามีดหมอมาจบหน้าผากก่อนจะเสียบเข้าฝากได้มาจากมือพระธุดงค์เอาติดตัวไปงั้นแหละไปที่ไกลๆจะได้อุ่นใจหน่อย เอาไว้ป้องกันตัวจากอำนาจชั่วร้าย รวมทั้งตะกรุดที่ห้อยคอ ล้วนเป็นผลพวงมาจากการที่ผมอุปถากรับใช้เป็นอย่างดีพระท่านจึงมอบให้ตอบแทนน้ำใจ ผมสารภาพเลยว่า ตั้งแต่ได้ของดีของขลังมาพกติดตัว ทำให้ไม่กลัวเกรงอะไรไม่ว่าคนร้ายหรือผีร้ายพอจัดอุปกรณ์ลงย่ามเสร็จสรรพจวนได้เวลาออกทุ่ง เงยหน้าขึ้นมองฟ้าใต้เมฆแปรปรวน ฟ้าแลบแปรปาบฝนฟ้าแบบนี้เสี่ยงฟ้าผ่าเอามากคนหากบส่วนใหญ่จะกลัวกันสังเกตผืนนายามนี้ยังไม่เห็นมีใครออกมา แต่กับผมไม่กลัวหรอก ขอเพียงรู้หลักให้ระมัดระวัง แล้วโชคชัยจะเป็นของผม แต่เธอเดินมาส่ง สีหน้าของเธอดูเป็นกังวลไม่น้อย แม้ไม่ได้พูดออกมา อย่าลืมนะอ้าย อย่าไปไกลนัก มันไม่ปลอดภัย จ้าจ้าไม่เกินสี่ทุ่ม อ้ายก็จะกลับมาแล้ว ฝนตก บรรยากาศมั่วซั่ว มืดมิดและเหน็บหนาว ผมเปิดไฟฉายคาดหน้าผาก ส่องไปลำเจิดจ้านำทาง เบื้องบนเมฆฝนดำทะมึน ฟ้าคำรนดังกึกก้องเขย่าขวัญคนให้ตกใจเป็นระยะ อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน เกิดเป็นคนเมื่อถึงทีก็ต้องตาย ผมไม่ยีละอยู่แล้ว มัวกลัวนู่นกลัวนี่เหมือนชาวบ้าน ไม่เป็นอันทำมาหากินกันพอดี ฝนตกก็หาเสื้อกันฝนมาใส่ กับสวมรองเท้าบูทป้องกันการเหยียบสัตว์เลื้อยคลานจากพวกงู สิ่งเดียวที่ป้องกันได้ยาก คือฟ้าแลบฟ้าร้อง หลักป้องกันก็ต้องหลบเข้าร่มไม้ เลือกต้นขนาดเล็ก อย่าหลบใต้ต้นไม้ใหญ่ ให้นอนราบกับพื้น เห็นไหมครับว่าผมระมัดระวังป้องกันตัวเองดีแค่ไหน ไม่มีอะไรให้น่าห่วงสักนิด เมื่อเดินมาถึงนาของตาบัว ที่หมายคือเถียงนา แวดล้อมด้วยหมู่ไม้ อาทิมะม่วง ลำไย ขนุนแผ่กิ่งใบสอดประสานจนล่มครึ้ม ปราศจากการตัดแต่งกิ่งมานาน วัชพืชเถาเลื้อยพาดพันไปมาบนพื้น และขึ้นมาถึงข้างบนนี้ ผมหายใจหอบแรงก่อนจะปีนบันไดขึ้นไปเดินสำรวจดู ในวงแสงไฟ เห็นมีหิ้งทำยึดติดกับต้นเสา ไม่รู้มีอะไรบนนั้นถึงได้มีกลิ่นอับๆคล้ายซากสัตว์ แต่ผมไม่สนใจหรอก เวลานี้มันเหนื่อยจนอยากจะหาที่เอนหลังพักผ่อน เสียจะต้องออกแรงกวาดฝุ่นหนาซะหน่อย โชคดีที่มีตะเกียงกระป๋องพอเขย่าดูมีน้ำมันก๊าซผมคว่ำกระป๋องลงให้น้ำมันซึมผ่านไส้ตะเกียง พอจุดไฟค่อยทำให้รู้สึกอุ่นใจขึ้นหน่อย ลำพังจะใช้แต่แบตเตอรี่ไฟจะหมดเสียก่อน หลังจากจัดการกับอาหารที่ห่อมา และตรวจดูหน้าไฟกับแบตเตอรี่ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน ได้เวลาออกยามเบ็ดป่านนี้ปลาคงกินเบ็ดแล้วโชคดีที่ฝนเบาบางลงมีเพียงลมแรงกับฟ้าร้องให้ต้องระวังผมไปถึงคันเบ็ดแรกเอาเข้าแล้วไม่เล่าคันแรกก็ติดเบ็ดเลยประเดิมตัวแรก โอ้โห ไอช่อนตัวเขื่องซะด้วยไปอยู่ในตะข้องก่อนเดี๋ยวพวกเพื่อนแกก็จะตามไปฮ่าฮ่า แม้แต่ปลาไหลก็ยังติดมาด้วย ที่นี่ปลาชุมจริงตามที่ผ่านบอกไว้แค่ยามเบ็ดรอบเดียวได้ปลาเกือบครึ่งตะข้อง ต้องให้ได้แบบนี้สิถึงมาไกลก็คุ้มเหนื่อยแล้วอารมณ์เพลิดเพลินก็เปลี่ยนไปอีกเมื่อเบ็ดที่ปักไว้หลุดไปจากที่ตั้งได้แต่เกาหนังหัวหรือว่าติดปลาตัวใหญ่แล้วมันดึงเอาเบ็ดไปด้วย ไม่น่าเป็นไปได้เบ็ดแต่ละคันเราปักมุมตั้งลงดินลึกมาก ปลาตัวใหญ่ขนาดไหนก็ไม่น่าถอดไปได้ ด้านหลังพุ่มต้นสโหนคล้ายมีคนกระโดดลงไปในน้ำแล้วเดินแหวกน้ำเสียงดังมาถึงคนทางนี้ นั่นเสียงใครวะ มันช่างเหมือนเสียงคนกินอาหารกินอย่างตะกุตะกามเสียด้วย เบ็ดคันสองและคันที่สามล้วนเหมือนกันคือหายไปอย่างไร้ร่องรอย ผมร้อนใจจนต้องวิ่งไปดู เบ็ดบางคันไม่หายแต่มันหักส่วนเหยื่อหายไป แต่นั่นยังไม่ตกใจเท่ากับรอยเท้าเปล่าของคน เพราะไม่มีน้ำท่วมมีแต่โคลนจึงเห็นรอยเท้าชัดเจนคล้ายเจ้าของรอยมุ่งหน้าไปตามที่ผมปักเบ็ดทำเอาตะลึงไปชั่วขณะ รอยเท้าของใคร ทำไมมันใหญ่โตนัก แต่ตอนนี้เจ้าของรอยเท้าไปหลบอยู่ตรงหลังพุ่มไม้ ได้ยินเสียงกัดฉีกเสียงซูดปากชัดมากคงห่างไม่กี่วา จะมีเพียงพุ่มไม้สโหนแบ่งกั้น หือใครกล้ามาขโมยปลาผม ผมฉุนขาดต้องย่องเข้าไปดู เมื่อเป็นใครกันแน่ ใช้มือแหวกต้นสโหนออกจึงเห็นเข้า ในแสงไฟเป็นคนแก่ไม่นุ่งเสื้อ นั่งยองหันหลังให้ เบ็ดยังห้อยอยู่ด้วยเป็นหลักฐาน ผมต้องตะลึงอีกเมื่อร่างผอมผิวเหลืองซีดคล้ายคนป่วยเส้นผมบนหัวโกนรู้สึกคุ้นตามากแม้ยังไม่เห็นหน้า นั่นนั่นใครนะขโมยปลาของผมทำไม
ข้า ข้าเอง นาเป็นของข้า ปลาก็ต้องเป็นของข้า ไม่ใช่ขโมย
น้ำเสียงแหบต่ำลึกตอบมาด้วยอาการโกรธเกรี้ยว ร่างที่ดูเหมือนคนแก่ร่างเล็กมีกลิ่นคาวแรงจากปลาที่กินเข้าไป พอลุกขึ้นยืนสูงกว่าผมมากแค่ยืนจ้องหน้าอย่างเดียวทำเอาผมผวาปากคอสั่น คนอะไรมีดวงตาแดงเหมือนไฟ นั่นมันไม่ใช่คนแล้ว เฮ้ยน่ะนั่นมันพระผีดิบนี่หว่า ตาบัวเป็นผีดิบ
ข้าจะกินแกแทนไอ้พวกเข้ามาขโมยปลาในนาของข้า
ตาแก่ผีดิบหัวเราะพองคอ ก็จะแยกเขี้ยวยาว ยื่นมืออันเต็มไปด้วยเล็บสากหนาสีดำทำท่าจะเข้ามาคว้าคอผม เว้ยอย่าเข้ามานะตาบัวฉันมีมีดนะ มีดหมอถูกชักออกมาฟันโดนมืออันใหญ่โตนั้นตาบัวผีดิบร้องลั่นอย่างเจ็บปวดเปิดโอกาสให้ผมได้วิ่งหนี ในตอนนี้ได้คำตอบแล้ว ล่าวิปริตคือผีเป้าแต่จะมีใครรู้บ้างไหมว่าตาบัวคือผีเป้า ผมวิ่งสุดชีวิตเดชะบุญช่วยไว้ทำให้ไม่หกล้มแม้ดินจะลื่นเป็นหลุมเป็นโคลนมากมายไม่ลืมจะย้อนกลับไปเอาย่ามตาบัวผีเป้ากระโจนขึ้นมาไวมากจะตามมาหักคอให้ได้ผมคว้าตะเกียงกระป๋องปาไปโดนอกน้ำมันก๊าซกระฉอกออกมา แล้วไฟก็ลุกท่วมร่างเรียกเสียงร้องโหยหวนอีกครั้งไฟไม่ครอบไปทั้งเถียงนานั่นแหละไฟจะหยุดยั้งแกได้ไหมผมไม่สนใจรอดูผลหรอกวิ่งไปได้พักหนึ่งจนพ้นชายป่าเข้าสู่ทุ่งนาฟ้าโล่ง มองเห็นแสงไฟจากบ้านเรือนผู้คน มันเหนื่อยถ้าจะเป็นลมจนต้องชะลอฝีเท้าพอหันกลับไป ไม่มีท่าทีจะเห็นตาบัวติดตามมาจึงก้มหน้าเดินทอดน่องข้องปลาก็หาย คืนนี้ไปอันต้องมือเปล่ากลับบ้าน ได้แต่คิดปลอบใจตัวเองเอาชีวิตให้รอดก่อนเถอะแล้วค่อยว่ากันใหม่ พ่อตาของผมเป็นหมอธรรมให้คำปรึกษาได้แน่สักพักก็เห็นแสงไฟกำลังก้มๆเงยๆเหมือนกำลังจับกบอยู่ในตอนนั้นไม่คิดอะไร เข้าใจว่าเป็นคนมาหาส่องกบ กำลังจะเลิกสนใจแล้วเพราะเอิญเกิดอยากสูบบุหรี่พอควักออกมาจะม้วนสูบปรากฏว่าไฟแช็กหายคงจะทำหล่นไปตอนนั้น เรื่องไฟต่อบุหรี่ไม่มีปัญหา ผมจะไปขอต่อบุหรี่จากคนที่ส่องกบคนนั้น ด้วยความที่อยากสูบบุหรี่มากจึงเดินเข้าไปหา พอเข้าไปใกล้พี่จึงสาดไฟที่อยู่บนหัวเพื่อจะดูหน้าว่าเป็นใครแต่พอสาดไฟไปโดนหน้าคนส่องกบคนนั้น เขาก็หันหน้ามาประจันหน้ากับผมทันทีเหมือนกัน มุมปากแสยะยิ้มประมาณว่าเจอโจทย์เก่าแล้ว ทำเอาผมถึงกับตะลึงอ้าปากค้างขนลุกทุกเส้นในร่างกายรวมทั้งผมทุกเส้นบนหัวก็สามัคคีกันลุกฉานทันทีก็เพราะชายแก่ก็คือตาบัวผีเป้า ผิวหน้าของแกที่เหี่ยวย่นโบ้ตาลึกโผ แก้มตอบมีแต่หนังหุ้มกระดูกสภาพไม่ต่างอะไรกับโครงกระดูกเดินได้เลย เท่านั้นยังไม่พอ ที่ก้มๆเงยๆอยู่นั้นเขาไม่ได้จับกบใส่ข้องแต่เขาจับกบใส่ปากผมเห็นหลักฐานคาตาเลยเพราะกบยังอยู่ที่ปากนี่กระเดกกระเดี่ยวเลือดยางสุดๆไหลย้อยเต็มปาก น่าขยะแขยงยิ่งนักผมตกใจกลัวมากรู้แต่ต้องสู้เท่านั้นถึงจะรอดจมวกแทงกบในมือแทงเข้าที่ยอดอกตาบัวทันที
ของแบบนี้มันทำอะไรข้าไม่ได้หรอกแค่คันๆโว้ย
เว้ยตาบัวอย่าทำอะไรผมเลยผมไม่ได้ตั้งใจ ผมหันหลังได้วิ่งหนีสุดชีวิตคราวนี้สะดุดคันนาล้มหลายครั้งผีเป้าย่างสามขุมตามมา
ข้าจะฉีกเนื้อแก ฮ่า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 
ตาบัววิ่งได้ไวเหลือเชื่อพอๆกับกลิ่นตัวอันไร้กาจ ไม่ทันไรก็อ้อมมาดักหน้า ก้างแขนสองข้างหมายจะจับตัวผมให้ได้ โอ้ย ในที่สุดผมก็ถูกตาบัวคว้าคอจับไว้ได้ คิดในใจว่าตายแน่กู ทันใดนั้นตาบัวผีเป้าต้องยอมปล่อยมือจากคอของผมทำราวกลับไปคว้าเอาถ่านไฟ
โอ้ยร้อนร้อนเหลือเกินแกมีอะไรที่คอ
มันกลัวตะกรุดเราเครื่องรางได้ผลจริงสิ เราพกมีดหมอมาด้วยนี่หว่าได้กาละทีนี้ ผมชักเอามีดหมอออกมา ปักเข้าที่ยอดอกตาบัวผีเป้า
อ้า
กลับไปนรกซะไอ้ผีบ้า ตาบัวร้องโอดโอย ล่าจะล้มไม่ล้มแหล่เหมือนเปลวเทียนกลางพายุ ก่อนจะกั้นใจกระชากมีดออกมา ผมเอาตะกรุดจากคอเสื้อมาขู่ หวังไปที่พึ่งสุดท้าย ของขลังจากพระธุดงค์ศักดิ์สิทธิ์จริงทันใดนั้นตาบัวหันหลังได้เป็นฝ่ายวิ่งหนีเสียเองเรื่องอะไรผมจะตามให้เสี่ยงตายอีกเพียงไปเก็บมีดมาถือไว้ มันคือหลักประกันความปลอดภัยของผมเป้าหมายอย่างเดียวเวลานี้คือกลับบ้านไปหาลูกเมีย ผมยอมรับว่ากลัวมากตกคะนาหลายครั้งพาร่างกายเลอะไปด้วยโคลนกับเศษหญ้าติดหัวติดหูมาถึงบ้านทุบประตูอย่างร้อนรนร้องเสียงดังโวยวายขอให้คนข้างในช่วยเปิดที ก่อนที่จะเป็นลมไปตรงนั้นเอง พอวิ่งมารวดเดียวไม่หยุดพักนานเท่าไหร่ไม่ทราบมารู้สึกตัวอีกที ไฟกับพ่อแม่แฟนมาเขย่าตัวให้ตื่น เอาสารเคมีฉุนแรงมาแกว่งใกล้กับจมูกผมถึงค่อยๆฟื้นคืนสติแล้วโวยวายต่อ อ้ายไปทำอะไรมาทำไมเนื้อตัวถึงได้มอมแมมเปื้อนโคลนขนาดนี้ แล้วอ้ายร้องเอะอะโวยวายทำไม ก็ ก็ อ้าย อ้ายโดนผีเป้าตามมา ผมหายใจแทบไม่ทัน เลยพูดจาตะกุกตะกักไปหมดจากความกลัว แล้วผมก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แต่กับพ่อแม่ฟังไม่มีปิดบัง อ้ายแน่ใจได้ยังไง ผีเป้าก็คือตาบัว แต่ตัดบทพูดของผม น้ำเสียงของเธอเคืองขุ่นไม่น้อย สาเหตุมาจากคนหัวดื้ออย่างผม ที่ไม่ยอมเชื่อฟังคำเตือนมาตั้งแต่ทีแรก อ้ายแน่ใจ เห็นหน้าตาแกชัดออกขนาดนั้น จะเป็นใครอื่นไปไม่ได้ ผมจะแปลกใจก็ตรงเข้าใจมาตลอด ตาบัวเป็นคนร่างเล็ก พอมายืนใกล้ถึงรู้ว่าสูงมาก แค่มือข้างเดียวมีพละกำลังพอที่จะหักคอผมได้ ที่รอดตายมาได้ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไว้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ดีแล้วผัวอีแตนเอ้ย
แม่พูดขึ้นบ้าง แตน และก็พ่อกับแม่เวลานี้เหมือนกันเลย เหมือนกับจะรู้อะไรที่ผมไม่รู้ แต่เลือกจะเงียบไว้ พ่อกับแม่จะว่าอะไรผมไหมครับ ถ้าผมจะบอกว่าได้แทงตาบัว แต่ผมทำไปเพื่อป้องกันตัว ในตอนนั้นผมรวบรวมสติได้แล้ว รู้ว่าจะต้องไม่ปิดบัง เพื่อจะได้ให้ทุกคนช่วยกันคิดหาหนทางแก้ไข พ่อคิ้วขมวด สูบยาเส้นก่อนปล่อยควันออกจมูกเป็นทางยาว คล้ายถอนหายใจ ดวงตาที่เคยหลีโลย เวลานี้ฉายความมุ่งมั่น หัวอีแตนเอ้ย อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ไม่มีใครห้ามได้ เอาไว้พรุ่งนี้เช้า พ่อจะพาไปที่บ้านตาบัว ไปถามเอาความให้รู้แน่ แกจะเอายังไงกับลูกเขยของพ่อ ที่ผ่านมาชาวบ้านไม่เอาเรื่องไม่เอาราว ก็เพราะเห็นแก่เป็นญาติกันทั้งนั้น คนดีมีวิชาก็หลายคน เขาไม่อยากจะทำแก เว้นเสียแต่จะมาละลานก่อน และวันนี้ก็มาถึง ถ้าผิดจริง เห็นที่จะเอาไว้ไม่ได้ คำพูดเนิบๆตามภาษาคนแก่ใจเย็น หากแต่ความหมายแฝงไปด้วยความเด็ดขาด พ่อตาของผมเป็นหมอธรรม ทุกคำพูดของแกทำให้ผมอุ่นใจขึ้นมาก สรุปความว่าพรุ่งนี้จะต้องสะสางปัญหากับตาบัว รุ่งเช้าผมกับพ่อ ไม่คิดจะพูดจาเพียงพยักหน้าไปอันรู้กัน จะต้องไปที่บ้านของตาบัว กลางวันผีเป้าไม่มีฤทธิ์เดชทำอันตรายใครได้ เพื่อนบ้านเห็นสีหน้าขึงขัง เลยเข้ามาสอบถาม พ่อบอกสั้นๆ จะไปคุยกับตาบัว เท่านี้แหละเหมือนรู้กัน ไม่ทันไรก็มีคนตามมาอีกนับสิบพอมาถึงหน้าบ้านตาบัว พ่อตาผมลองเรียกขึ้นไปหลายครั้งแต่ก็เงียบแกหันมาบอกให้ทุกคนรออยู่ข้างล่างส่วนแกจะขึ้นไปคนเดียวทุกคนรวมทั้งผมด้วยกลัวคุณไสยของตาบัว จึงไม่กล้าฝืนคำสั่งพ่อขึ้นไปอึดใจเดียวก็ร้องเอะอะขึ้น ก็จะโผล่หน้ามากวักมือเรียกทุกคนให้ขึ้นไปได้ รวมทั้งสั่งให้คนไปตามผู้ใหญ่บ้านมาด้วย เกิดอะไรขึ้นข้างบนบ้านนะพ่อ มันมอดไหม้ไปแล้วเหลือแต่ซากทิ้งไว้ ตาบัวหมดกรรมไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืน พอวิญญาณผีร้ายออกจากร่างจึงผุพังเพียงชั่วข้ามคืนผมฟังพ่อพูดไปขณะยืนมองดูศพตาบัว ชาวบ้านตามขึ้นมามุงดูสภาพศพจะเห็นผิดสังเกตบนหน้าอกมีรอยไหม้ดำเกรียม มีผมกับพ่อเท่านั้นที่รู้มันมาจากอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของมีดหมอพระธุดงค์ ผมเอาตะกรุดบนคอมาพนม ไม่ได้คิดคะนองในของขลังแต่ระลึกถึงคุณพระธุดงค์ที่ท่านมอบไว้ให้ ราวกับจะอย่างรู้อนาคต ว่าผมจะต้องผ่านพบกับเหตุร้ายเช่นนี้ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ